เย้ ก็มาต่อกันเลยนะ เพราะว่า ก็บอกไว้แล้วนะว่าจะมาต่อตอนเย็นใช่ไหม โอเค วันนี้ก็จะมาวาด ออริของป่านเขาต่อเลย เย้ เสียงเบาไหมเนี่ย โอเค เปิดเพลงก่อนแล้วกันเนอะ โอเคเนอะ ไงไม่มีใครดูเลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจนะจ๊ะ คืออาจจะมีคนมันไม่ขึ้นนะเนอะ แต่เราคิดว่าตอนนี้เขาไม่มีใครดู งอ น่ารัก โอเค เอาค้างอีกแล้ว อะไรวะ ดูเหมือนเสื้อก็จะว่าแบบ เย่ไม่มีคนดูจริงดิ เพลงเบาลงแล้วกัน ก็จะไม่ได้ยินเสียงโยอ่ะ อ่าฮะ คือถ้าไม่มีคนดูจริงก็จะอยู่ เงี้ยเงี้ยเงี้ย มันจะเป็นรูป ยังไงเนี่ย ยังไงล่ะเนี่ย ก็เรื่องเล่นเกมเอาไว้ก่อนเนอะ <laughs> วาดรูปอย่างเดียวก็คงน่าเบื่อ แต่ว่าโยจะขอวาดให้เสร็จก่อน คือที่สำคัญว่ามันไม่มีเกมอะไรจะเล่นอะ เกมที่เราอยากจะโหลดมากๆ ก็ความจำเต็มซะอีก เงียบเลย เพลงเดิมเนาะ อันนี้ รู้สึกไม่สวยค่ะ คือทำไมช่วงนี้แบบมีคนสตรีมบ่อยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจ นะ บ่อยมาก เงียบไปก่อนนะ จะคุยก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะ โอเค เสื้อประมาณนี้ป่ะ นั่นแหละ ก็ ง่ายๆสไตล์เราเอง เช่นเคย โอเค เย้หวัดดีหนึ่งคนจ้า วันนี้ก็วาด ออริของป่าน นะ เหมือนเดิม แต่ว่าได้เสร็จไปนะ เก็บเอาไว้ก่อน คนคนนั้นก็คือออมนั่นเอง ทำหน้าเหวอเฉยเลย คือไม่ค่อยมีคนดูเว้ย มา เสียงเบาไปไหมอ่ะ เบาหรืออะไร วาย คือช่วยบอกทีทำไมไม่ค่อยมีคนดูคะเนี่ย ทำไม โอ้ยผิด ฮ่าเฉย อุ้ย 30เลย คุยกันน้อย ไม่มีคนคุยด้วยค่ะ ทำไมตามันเบี้ยวอ่ะ ขยับสิจ๊ะ ปึ๊บ ตานี่มัน ยังไงวะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยได้ โอ้โห พิมพ์มาซะเต็มเลยนะ แล้วก็อะไรก็อ่านไม่ออกด้วย <laughs> นั่นไง เป็นสไตล์เรียบง่ายค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้ว No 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 เอาเข้าไป อุ้ยอุ้ย นี่ทำไมยิ้มแปลกๆ ช่างเหอะแบบนี้น่ารักดี เดี๋ยวมาล้างมือ จ้า มาเร็วๆเด้อ เฮ้ แล้วเพลงก็ดับอีกแล้ว คือเอาได้ เพื่อจะไลฟ์ได้ไม่นานเนอะ เพลงนี้ไปอ่ะ เบาแน่นอนเพลงเนี้ย เย้ รู้สึกอยากร้องเพลงขึ้นมาเลย <laughs> คือพอเวลาวาดรูปถ้าไม่เปิดเพลงแล้วมัน แบบขี้เกียจอะ <laughs> นั่นแหละ วาย โยเตะกระดาษทิชชู่ เฮ้ยได้ น่า เอาหาย <laughs> แง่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  ก็ให้มันใหญ่พอกับไอ้นี้หน่อยเนอะ ปึ๊บ เฮ้ยใช้ได้เว้ย น่ารัก น่าน่าน่า ปากต้องอยู่ตรงกลางๆหน่อยเนอะ ยุ่ง สุดยอดของความ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาระบายสีกัน รอมเลเยอร์ นี่ ยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่ว่าสักพักก็จะกินข้าวแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่หยุดไลฟ์หรอก สีขอก๊อปหน่อย เย่ เพลงไม่ต้องไปเปิดมาแล้วเนาะ ไม่เปิดก็เงียบ ชีเลย หวัดดีหวัดดีหวัดดี เรากำลังจะระบาย หอมและหยุดสักได้เนอะ บอกฉัน ทุย จะร้องเพลงอยู่ละ เย้ ดีจ้า บายมั่วหรือเปล่า อย่างเฮ้อ เงอะดีจ้า โอเค ตอนนี้คือจะต้องกินข้าวแล้ว ไม่เสร็จอย่างง่ายดายแน่นอน <laughs> ดูมันค้างอีกแล้ว นั่นไง คือแบบเรื่องเกมก็เอาไว้ก่อนนะ มาไม่กี่รอบแล้ว แล้ว ทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำไมมันดูเลอะๆ โอเค เงียบๆแบบนี้ต้องชวนคนมาคุยนะ เดี๋ยวโทรกลุ่มเลยเดี๋ยว ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็อยากโทรนะไม่มีใครคุยด้วย นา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 คือเราต้องกิน นะ พูดซ้ำทำไม ก็ นะได้ไม่นานเลย อีกอย่างนะคนดู นะ เป็นเพราะเอาไร ไปโรงเรียนกันเลยทุย ที่ก็อาจจะไปเรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ <laughs> บางโรงเรียนนะ เสร็จแล้ว สุดยอด ไม่เหลือเลยสักสิ่ง เหลือตัวคนเดียว <laughs> เรายังคง สตรีมต่อไป ถึงแม้ว่าผู้คนจะไม่มีเลยสักคน ก็ตาม เราจะขอระบาย ที่น่าจบเลยละกัน ยังไม่ได้เปิดพัดลม เปิดพัดลมเดี๋ยวเสียงลมเข้ามาไม่เอา โอเค เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ตาง ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เข้มๆไป โอ้ย หิวข้าว ทำไมคอแปลกๆด้วยนะ คอ เริ่มไม่ใช่แล้ว หวัดดีจ้า หวัดดีงาบ คอแปลกเกินอะ มันไม่ใช่แล้วคอ คอบ่ใช่แล้ว ดีจ้า ต้อง อ้าว ตอนนี้ข้าวก็อยู่แล้ว นั่นไง โยเคยเป็น ลาก่อนค่ะทุกคน มันหมดแล้ว คนดูก็ไม่มี หิวข้าวก็หิวข้าว ข้าวก็อยู่ตรงหน้า ไว้ต่อไหมนะ ดูไม่มีแบบนี้ไม่มีกำลังใจจ้า ทุย ถ้ามีกำลังใจด้วยหรือ โอเค